สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนที่ IGTV นะคะ อยากจะบอกว่าหลายๆคนถามไถ่กันเข้ามาว่า ปากนี้ได้แต่ใดมาหมอไหนทำตัดที่ไหนยังไงต้องบอกก่อนว่าแนนไม่ได้ทำศัลยกรรมปากนะคะ แต่เราเติมแบบกุ๊กกิ๊กนะคะ นั่นคือฟิลเลอร์นั่นเองจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูขั้นตอนการทำกันนะคะ วันนี้ฟิลเลอร์ที่แนนใช้นะคะ เป็น Restylane นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้ยเพิ่งฉีดเสร็จเลยทุกคนนี่คือหลังเสร็จทันทีนะคะจะมีอาการตุยบวมนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาผ่านไปแล้ว 1-2 วันก็จะยิ่งบวมหนักกว่านี้เลยนะคะ แต่ว่า 3-4 วันนะคะ จะเริ่มเห็นทรงชัดเจน 7 วันไปแล้วนะคะ ก็จะสวยพริ้งกันไปเลยนะคะ มาติดต่อได้ที่ธีรธรคลินิกนะครับผม เดี๋ยวแนนอัปเดตให้ดูนะ
ทุกคนค่ะปากของแนนนะคะ ครบ 7 วันแล้วจะบอกว่าสวยอวบอิ่มมากรอบนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ทำหวานจ๋าจะมีความเป็นแบบ feel เจิดๆดื้อๆหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยด้านข้าง ก็คือจะเชิด เชิดเสมอกับจะปลายจมูกเลยคือแบบว่าโอ้โหเจอแบบนึกว่าปากเป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะแนนก็เติมไป 1.5 cc คือประมาณ 1 เดือนนางจะยุบเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่แบบเห็นรูปปากอย่างชัดเจนตอน 1 เดือนนะคะ ส่วนใครสนใจนะคะ แนนทำที่ธีรธรคลินิกค่ะ หรือจะให้น้องโก้นะคะ น้องของน้องแนนเองนะคะ take care ดูแลก็ได้นะคะ Line @นิโก้สิริก็ได้นะคะ